ก็สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้ก็จะมาประจานคนในเพลงกันนะคะ วันนี้มาประจานสองคนไปดูคนแรกเลยดีกว่าค่ะ คนแรกนะคะ ก็จะเป็นคนที่ชื่อว่า กุ เดี๋ยวนะคะขอโทษนะคะกดผิด ต่อมาตรงเพื่อนเรานี่เอง กู นี่ค่ะ กุสวยนะคะ เพราะว่าที่เราจะประจานอีกรอบเพราะว่า มีคนบอกว่าเสียงเบาเกินก็เลยจะลบคลิปแล้วก็ทำใหม่นะคะ คนนี้ค่ะกุสวยนะคะ นิสัยไม่ดีเลยจริงๆไปดูไดอารี่เขาก่อนละกันนี่ค่ะ นี่แล้วก็กดได้ว่า สวยตายละ นี่ค่ะแล้วก็ตรงไหนคนหลอกลวงคนโกหก นี่นะคะแล้วก็นี่ กูสวยกว่ามึงอีก กูสวยมึงสวยตายละ ก็นะคะไล่มาแป๊บนึงนะ แล้วก็ไปดูที่เราคุยกับมันเลยดีกว่าค่ะ กุสวย นี่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค ตอนแรกนะคะมันเขียนมาทัก hello เรามาก่อน เมื่อวันศุกร์นะคะ บอกค่ะรับเติมแคทปะคะรับค่ะตอนนี้ไม่รับแล้วอะค่ะ อ๋อเธอรวยป้าเธอมีแคชเท่าไหร่ไม่ได้รวยค่ะมีแคช9แคชเอง ไม่เชื่อโกหกแล้วก็ส่งกด ไม่ได้โกหกค่ะหลาค่ะเธอเราสวยปะก็สวยค่ะไม่เชื่อโกหกอย่ามาแหละดิ คือก็สวยนะคะเพราะชุดแบบนี้นี่ ไม่ได้แหละค่ะหลาเธอชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ชื่อยีนค่ะอายุ12บอกว่าเราอายุ13อยู่ม.1ค่ะเราอยากได้แคทช่วยเติมให้หน่อยอันนี้ตอนแรกอะ เห็นมันแบบอย่างนี้ใช่ไหม ว่าอยากได้แคทเขาบอกแค่รายได้เดี๋ยวเติมให้แล้วก็จะลองใจเขาเขาบอกว่า เขาก็บอกเรามาว่าได้เดี๋ยวเติมให้บอกว่าล้อเล่นไม่เอาเกรงใจ เครกูคือพี่รินเดเล่อยู่ดีก็พูดกูคือพี่รินเดเล่ขึ้นมาเลยอะ มั่วไม่เชื่อค่ะกูบอกแล้วไงกูคือพี่รินเดเล่เราบอกว่าขนาดเขาว่ากูยังเขียนผิดเลยทุกไทยเหรอคะไอ้มาขนาดหมายยังเขียนผิดเลยอยู่ม.1จริงเหรอคะ ไอสัตว์โหเขียนผิดอีกแล้วมึงส่งของให้กูเลยเดี๋ยวนี้กูสั่งมึงได้ยินไหมตอบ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  ซื้อเองสิคะเราลืมถามเบอร์เธอชื่ออะไรกูชื่อยาย่าอายุ13ไง อ้าวไหนบอกชื่อรินเดเระไง ก็กูคือรินเดเระไงมึงไม่รู้หรอว่ากูชื่อจริง ชื่อว่าชื่อจริงๆกูชื่อยาย่า อย่าไม่ได้ชื่อลินเดเละ พี่ลินเขาไม่พูดคำหยาบนะคะกูพูดจริงพี่ลินไม่พูดเหรอกูพูดนะสัตว์ถ้ากูทำคลิปช่องลินเดเละจัง คือแบบหน้าด้านอะ เหรอคะ แต่พี่ลินเขาไม่ได้อายุ13นะคะเขาอายุมากกว่าคุณอีกเท่าไหร่ไม่รู้เหรอมึงตอบคำถามไม่ง่ายไม่ได้ไอเด็กเวรมึงลืมอายุกูเหรอคุณไม่ใช่พี่ลินเดเละ กูใช่เว้ยกูเป็นเพื่อนกับแป้งซบิงซีบิงและแท็กเกอร์4826และ เป็นเพื่อนกับนักร้องเกาหลีด้วย ชื่อว่าฮงบินเป็นผัวเขา ไม่เชื่อใครอย่ามาหลอกกันเลยค่ะอย่ามาเขียนด่าเพื่อนแบบนี้นะค่ะนิสัยไม่ดีเลย เสือกแล้วทำไม คืนนี้นะคะมันมาเขียนด่าเพื่อนเรานะในคอมเมนต์นะคะ นี่ ไม่ใช่คนนี้นะคะ นี่ค่ะ กุสุนี่นะคะว่า สปายหล่อตรงไหนไอ้ไฟมันจะเขียนไอ้ไฟแน่นอนเลยอะแย่จริงๆเลย น้องพังนะคะบอกว่าแล้วจะทำไมเรื่องของกู อย่านั่งเหรอคะตั้งแต่เมื่อกี้แล้วกับว่าจะประจานกูอยากดังเชิญประจานเลยสัตว์แล้วกูก็จะประจานด้วย ฉันค่ะคุณมาด่าเราก่อนคุณมาว่าเราก่อนนี่คะเรื่องนั้นเราประจานเราเรื่องอะไรไม่ใส่ไม่ดีเลยไม่ต้องห่วงเนี่ยหลังแน่นี่ก็วันเสาร์เราคุยกับมันนะคะแล้วก็จะบอกไป นี่ค่ะนี่วันจันทร์นะเราคุยกันมันวันเสาร์นี่เราก็แบบมันอ่านแต่มันไม่ตอบเราเลยอะคือมันอ่านนะมันไม่ตอบนะคะ โอเคไปดูอีกคนเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อีกคนนึง ชื่อว่า นี่ค่ะมุกุ คนนี้นะคะ ก็นิสัยคล้ายๆกับไอ้กูสวนนั่นนะคะมันทักเรามา hello วันจันทร์วันนี้นี่แหละ บอกว่าพี่คะ พี่ชื่ออะไรคะบอกชื่ออินคะแต่เธออายุเท่าไหร่แต่เขียนผิดนะคะ12ค่ะแล้วก็12อ๋อส่งของมาให้เราหน่อยสิเธอ ของอะไรเหรอคะป่องแคชอะ แล้วบอกว่าอ๋อต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะเราไม่เหลือแคชแล้วเชื่ออย่ามาโกหกจริงๆค่ะไม่เชื่อขอโทษค่ะเขียนผิดไม่ทราบว่าคุณต้องการอะไรกันแน่คะป่องแคช เธอมีแค่เท่าไหร่และมีเพชรเท่าไหร่เรื่องอะไรเราจะบอกคุณล่ะคะ คือ มาขอป่องแคชอย่างนี้มันไม่ดีอะ บอกมาเร็วไม่ นี่ เรามีแค่ท่าอะไรเนี่ย โอ้ยเป็น infinity แล้วเนี่ย 9โอ้ยเยอะเยอะ ไม่เชื่ออย่ามาตอแหลเลยค่ะไม่ได้ตอแหลเธอเราขอของเธอดีแล้วนะไม่ให้ใช่ปะ ไม่ให้คือไม่ให้ค่ะจบนะคะ แล้วอยู่ดีมันก็มาว่าเราเอเวนเราจะประจานเธอไอ้เหี้ยกูจะประจานมึงเชิญค่ะเราก็จะประจานมึง แต่มึงเขียนเขินแล้วก็บอกเขิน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 แล้วบอก เราสวยจบป้าอย่ามาทะเลาะกับคนสวยนะกูอะคนสวยน่ารักกูมีคนจีบเยอะ มันก็บอกนะคะแล้วมาบอกทำไมคะมีคนจีบเยอะก็เรื่องของมึงมาบอกกูทำไม คือจริงๆอะไอเนี่ย มันเห็นเราโพสต์แบบมันเห็นเราเขียนไปนี้นะคะตรงเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ได้เราอะ มันมีแค่อยู่อันนึงนะคะ ต้องเข้าไปกัน นะคะ เข้าไปเลยค่ะ มันมีเห็นอันนึงนี่ค่ะเขียนนี้นะคะว่า นี่ นะคะว่าเรามีแฟนแล้วแล้วก็แฟนชื่ออะไรอย่างนี้มันก็มาอ่านแล้วมันก็มา ติ๊กให้เรานะคะ แล้วแบบ มันก็มาบอกเราว่า แบบ กูสวยเข้าใจปะ คือแบบสวย มันมีคนเยอะคือ ไม่อิจฉาเราเรามีแฟนว่างั้นเถอะ มาบอกทำไมคะมีคนจีบอยากคนของมึงบอกกูทำไมอะอวดมีอะไรปะ กูส่งของให้แล้วส่งปองแค่ให้กูเดี๋ยวนี้คือ มันไม่ได้ส่งให้เราอะ นี่นะคะมึง คือมันส่งอะไรเนี่ยกล่องของขวัญว่างเปล่าไม่มีอะไรให้เราเลย โอ้มันไม่เหม็นส่งอะไรมาให้เราเลย อุ้ยโทษค่ะผิดคนนี่คุณยาย่า นี่ค่ะ มันไม่ได้ส่งของมาให้เรา เราก็บอกว่าไม่เห็นมีเลยไหนอะคะไม่เห็นมีเลยแล้วมันก็เขียนว่า ครวย กูส่งให้แล้วสัตว์พ่องมันก็เขียนคุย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 แล้วมันก็บอกว่าในปากมันมีแต่คุยเรื่องไงพูดอยู่นั่นคุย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 นะบ้าบออะไรก็ไม่รู้เราจะประจานคุณนะคุณมุกุแล้วก็ส่งไป แล้วก็จะเขียนนะคะ เดี๋ยว อุ้ย พูดอยู่ได้ คำ ว่า เนี่ย อะไรอะไรไม่รู้ ประจานแน่แน่ ค่ะ พูดอย่างได้ค่ะคุย อะไรก็ไม่รู้นี่เราคุยกับ12สี่แล้วมันก็เงียบไปเลยแล้วมันก็ปิดไปเลย ก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ประจันแค่2คนแหละ ก็อาจจะไม่มาก วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย